สวัสดีค่ะ เป็นอีกร้านค่ะที่เพื่อนแนะนำ ยำวอนแซ่บ เขาบอกว่าอร่อย เราก็ต้องลองค่ะ เราไปที่จอดรถ ก็จะห่างร้านประมาณ 50 เมตร หรือ 30 เมตรนี่แหละ แล้วก็เดินมาค่ะ ร้านยำวอนแซ่บจะอยู่ตรงข้ามกับร้าน ไก่ลิฟค่ะ ซึ่งเคยปักหมุดไว้ แต่ยังไม่เคยกิน คราวหน้าเดี๋ยวต้องลอง อันนี้ มาลองร้านที่เพื่อนแนะนำก่อนค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ ถึงร้านแล้วค่ะ ยำวอนแซ่บ เรามาเที่ยงพอดีคนก็จะเยอะนิดนึงค่ะ นี่เลยค่ะบรรยากาศร้าน คนเยอะจริง ยำวอนแซ่บเจ๊ดาว มีรับบัตรคิวด้วยนะคะ เมนู มีน้ำลำไยสดด้วย หิวหิวค่ะ เมนู
อะไรอ่ะ
แนะนำ
เกลือ250
ตัวใหญ่มาก บรรยากาศห้องครัวจ้า โอ้พริกพริกเป็นพริก เขา ตัวโต ปูจ้า โอ้ ไข่ปูเต็มเต็ม น้ำลำไยสดจ้า แก้วใหญ่มาก มาชิมกันว่าเป็นยังไงบ้าง
อร่อยไหมชิม
สดชื่นมาก
ชิมดีกว่า ช่วยกันชิม
น้ำลำไย
หอมมาก
น้ำลำไยสด หอม
จะได้กินไหมเนี่ย
เออ อร่อย ไม่หวานมากอ่ะ อร่อยอ่ะ น้ำลำไยสด
ไม่ได้กินมานาน อร่อยชื่นใจ
กินน้ำส้มช็อตจ้ะ อะไรที่รัก
ไม่ได้ ว้าว หมดแล้วนะ อ่า อร่อยไหมอ่ะชิม ต้องชิม ก่อนเหรอ
ชิมด้วยเนี่ย ช้อนอะไรเนี่ย
อืม อืมเดี๋ยว
มอมใช้ตักใช่ไหม
โอเคอยู่เดี๋ยวนะขอแป๊บนึง ไม่จะอร่อยเนาะ
<laughs>
มันดูดไม่ได้แล้วมันเจอแต่ไออะไรอ่ะ
เนื้อมันอ่ะ
เนื้อมันอ่ะ
แสดงว่าเนื้อเยอะ
อืม
อีกหนึ่งเมนูค่ะ ข้าวผัดปู ข้าวมาก่อน ยำกับตำก็รอไป อันนี้ต้มแซ่บจ้ะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
โอ้เยอะมากเลยค่ะ
โอ้ย
จะสั่งไว้กี่อย่างเนี่ย
เห็นพริกแล้วอีฉัน
โต๊ะไม่พอกินอ่ะเดี๋ยวบอกเพื่อนแล้วกันว่ะ
ค่ะ
โต๊ะไม่พอกินมาสั่งแม่งไป10 อย่างเลยอ่ะ
มาอีกหนึ่งเมนูจ้าตำไหลบัว อะไรวะ คอหมู
จานมาแล้วลูกปลา
เออหมูกรอบ
สารพัดยำ
จานใหญ่มาก อันนี้คืออะไรอะ
ยำวอนแซ่บ
ยำวอนแซ่บ โอ้ โอ้ เยอะมาก ส่วนนี้ยำปลาหมึก เพื่อนขาดไม่ได้ เพื่อนบอกว่าจะตรวจสุขภาพแต่ก็สั่ง เพราะนางชอบจ้า 2 4 6เหลืออีกหนึ่งอย่าง ครบแล้วจ้า กินได้ โอ้เยอะมาก สั่งด้วยความหิวหรืออะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไปค่ะ ชิมกัน เมนูแรกเลยค่ะ ข้าวไข่ปู
ลูกต้นไม้พอแล้วได้แล้ว
อร่อย ตามด้วยข้าวผัดปู อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ ข้าวผัดปู อร่อย ดูธรรมดาแต่ก็อร่อยนะ บางร้านก็ไม่อร่อยนะ จริงๆแล้วอะ ไป
แต่ไม่น้ำมะนาวเลย
อันนี้กินข้าวไข่ปูคลุกเหมือน
ข้าวไข่ปู
ข้าวให้เด็กกินอะ
แซ่บอีกแล้วอร่อย
ไข่ปูเน้นๆอะ ได้ไข่ปูเน้นๆ
ยกนิ้ว ทุกอย่างเลยค่ะอร่อยมากๆต้องมาต้องมา
ทำไมมีแต่คนกินข้าวไม่กินอย่างอื่นเลยล่ะ
น้องท้องก่อนเดี๋ยว
ชิมเมนูโปรดก่อนเลยค่ะ
ดูค่ะดูค่ะ อร่อยปลาหมึกสดดีค่ะแซ่บ
เสียงใครเคี้ยวไม่รู้อะกรอบมากอะ
เนื้อเด้งๆ ต้องขอถ้วยเขาไหมล่ะไข่
เรามาชิมเมนูที่เราสั่งกันค่ะ ตำไหลบัว กรอบ อร่อย หมูกรอบกรอบมากไหลบัวก็กรอบ อร่อยมากค่ะ
อันนี้คือยำวอนแซ่บนะคะ ต้องลองเอาเมนูของร้านเขา ยำแซลมอนแต่ว่าต้องใส่ไข่นิดนึง ใส่ทุกอย่างก็เรียงกัน ลงตัว
ในจานก็จะมีหลากหลายนะคะ
ใช่ค่ะ
น่าจะ อะไรมีในร้านก็ใส่ไปทุกอย่างอะค่ะท่าทางจะประมาณนั้น ยึกยึกยักยักทำไมคะคนนั้นนะ
ยักษ์จะกินก็เพื่อนก็จะถ่ายก็เลย
ก็ถ่ายอยู่ไงก็ตักไปเลย
ไม่รู้ว่าจะยังไงเดี๋ยวนะคะ ตามนั้นเรามีมะม่วงโอ้หมูยอ ขอน้ำยำหน่อยนะคะ
อืม อืม อืม
มันไล่ อร่อย
อร่อยเหนือคำบรรยาย
อร่อยทำเยอะ
ที่มาของ อร่อยเหนือคำบรรยายแบบนี้นี่เองค่ะ กินยำวอนแซ่บเหมือนกันนะคะ แต่ของเรามีไข่เยี่ยวม้า มีหอยนางรมแล้วก็ มีไข่แมงดา มีปลากรอบ คำใหญ่นิดนึง อร่อยค่ะอร่อย อร่อยมาก กุ้งก่อนเลยค่ะ
เป็นคนไม่ค่อยกินนะเนี่ยกลัวนะแต่ก็ ต้องกินสักครั้งหนึ่ง
กุ้งตัวใหญ่นะคะ ดูสดด้วย
หวานฉ่ำ
สายหน้านี่คืออร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยค่ะ
เห็นสายหน้าทุกครั้งอ่ะ <laughs> แต่คืออร่อยนะคะสายหน้านี่คืออร่อย
คืออร่อยค่ะ
เหนือคำบรรยายค่ะสายหน้า
อร่อยอร่อยอร่อย <laughs> ต้องไปยกหัวค่ะ
อันนี้คนนี้ก็จะ ชิมตำไหลบัว confirm ว่าอร่อยไหมมันกรอบอะไหลบัวชอบ
แต่ว่าเรากินหมดก็ไม่ได้นะคะ อืม หมูกรอบนอกนุ่มในค่ะ
ไหลบัวก็กรอบนะ
ลองกิน ตามด้วยเครื่องนะคะ หมูเข้าไปก่อนกินได้ไหมเนี่ย อืม ลงตัว
อร่อย
ทำจุกๆไปเลยค่ะ
เราสั่งแบบไม่เผ็ดค่ะถ้าเผ็ดกว่านี้ก็แซ่บไปเลยค่ะเพราะเพื่อนชอบแซ่บๆ ขอตัวกินก่อนนะคะ ต้มแซ่บค่ะ
แทบกระดูกอ่อนนะคะ ให้เห็นกระดูกอ่อน
เต็มเต็ม นุ่ม
นุ่ม
ละลายในปากเลย
อะไรในปากค่ะ แต่ร้อน <laughs> ไม่ละลายไม่ได้ไม่มาก
อร่อยถือว่าผ่านค่ะร้านนี้ แนะนำค่ะ ยำวอนแซ่บต้องมานะคะถ้ามาชลบุรี เพื่อนแนะนำเรามาอีกทีเราก็มาตามเพื่อนค่ะก็สมกับที่เพื่อนแนะนำนะคะ แต่ตอนนี้เราขอ รับประทานก่อนนะจ๊ะ ค่ะ ค่าเสียหายจ้ะ